สาเหตุว่าทำไมไฟตัดหมอกหลังถึงมีแค่ข้างเดียวนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนะครับผมรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับเริ่มติดตั้งระบบไฟตัดหมอกหลังให้มามากขึ้นนะครับ แม้ว่ารถยนต์ยุโรปนะครับผมจะถูกติดตั้งให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมานานแล้วนะครับผมแต่หลายคนนะครับก็ยังคงสงสัยว่าเหตุใดทำไมไฟตัดหมอกหลังถึงสว่างแค่ข้างเดียว จะเป็นการลดต้นทุนของบริษัทรถ หรือเป็นความผิดปกติของตัวรถกันแน่ครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกหลังนะครับผมเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผมในขณะขับขี่ท่ามกลางฝนตกอย่างหนักนะครับ หรือขณะที่หมอกลงจัดนะ โดยจะส่องสว่างจ้าเป็นไฟสีแดงนะครับ คล้ายกับไฟเบรกที่พุ่งตรงไปด้านหลังนะครับ และมีความเข้มของแสงนะครับ สูงกว่าไฟเบรกเล็กน้อยนะครับผมเพื่อให้ผู้ใช้รถนะครับขับตามมาด้านหลังสามารถมองเห็นได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ในขณะที่ทัศนวิสัยย่ำแย่นั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับผมไฟตัดหมอกจะถูกติดตั้งไว้ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของตัวรถนะครับ ไม่นิยมติดตั้งไว้ทั้งสองฝั่ง แต่ก็อาจจะมีบางรุ่นนะครับผมที่ก็มีไฟติดตั้งทั้งสองฝั่งนะครับ โดยสำหรับรถยนต์บางรุ่นนะครับที่ไม่นิยมติดตั้งทั้งสองฝั่งก็เพราะจะทำให้ผู้ใช้รถด้านหลังนะครับ ไม่เกิดความสับสนระหว่างไฟตัดหมอกและไฟเบรกได้นะครับ โดยตามกฎหมายของหลายประเทศนะครับ ทั้งฝั่งยุโรปและสหรัฐอเมริกานะครับ ยังกำหนดให้ผู้ผลิตรถยนต์นะครับ ออกแบบไฟตัดหมอกหลังนะครับ ให้อยู่ห่างจากตำแหน่งของไฟเบรก เพื่อความสะดวกในการแยกแยะด้วยสายตานั่นเองครับ นั่นเป็นสาเหตุนะครับ ให้รถยนต์ส่วนใหญ่มีไฟตัดหมอกหลังเพียงข้างเดียวนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ไฟตัดหมอกหลังนั้นถือว่าเป็นไฟที่มีความเข้มข้นของแสงสูงกว่าไฟปกตินะครับ จึงไม่ควรเปิดใช้งานในขณะที่สภาพอากาศปลอดโปร่งโดยเด็ดขาดเลยนะครับผม เพราะจะทำให้แยงสายตาผู้ร่วมทางด้านหลังได้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะขณะฝนตกเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ควรเปิดใช้งานนะครับ เนื่องจากการเปิดไฟหน้าและไฟท้ายก็เพียงพอแล้วครับผม นอกจากนี้นะครับ การเปิดไฟตัดหมอกหลังพร่ำเพรื่อนั้น ยังถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายตามพรบจราจรทางบก พศสองห้าสองสอง นะครับ ซึ่งระบุไว้ว่าการใช้ไฟตัดหมอกนะครับ สามารถใช้ได้ต่อเมื่อรถวิ่งในสภาวะที่มีหมอก ควันหรือฝุ่นละอองนะครับ จนเป็นอุปสรรคอันเกิดอันตรายในการขับรถ หากมีการใช้ไม่เป็นไปตามลักษณะนะครับ และเงื่อนไขที่กำหนดจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทครับ ดังนั้นนะครับผมเจ้าของรถจะต้องพึงระลึกเสมอว่าไฟตัดหมอกจะเปิดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อทัศนวิสัยเลวร้ายเท่านั้น มิเช่นนั้นนะครับ จะถือว่าผิดกฎหมายครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ